สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำ Honda Civic FD นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 VTEC รถยนต์รุ่นตัว S นะคะ ขับดีค่ะ ปี 07 เกียร์ ออโต้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 260,000 กิโลเมตรนะคะ ทุกท่านคันนี้ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ มีระบบเซ็นทรัลล๊อคนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะ 1.8 VTEC ใช้น้ำมันล้วนนะคะ เกียร์เข้าง่ายเข้าชิดค่ะทุกท่าน ไม่กระตุกไม่กระชากนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคา 175,000 บาท ช่วงล่างดีค่ะ ภายในสวย อุปกรณ์ครบครันนะคะ ไม่มีรอยแตกหัก เบาะหนังไม่ขาดนะคะ ระบบแอร์ดีค่ะ ใช้งานได้ปกติ วิทยุมีฟังนะคะ ภายในสวยๆ ตามในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันโดยรวมแล้วก็ยังสวยนะคะ ล้อแม็กเดิมๆคู่ตัวค่ะทั้ง 4 ล้อนะคะ ดอกยางยังดียังใช้งานกันได้ยาวๆ ภาษีพรบเดือนตุลาปี 65 ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ 175,000 บาท รถยนต์คันนี้นะคะ Honda Civic FD ค่ะ ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์30 กรุงเทพมหานคร เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรไปคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ ถ้าถูกใจยังไงสามารถนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ